สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการถามได้จัญนะครับ เราคุยกับทุกสีเสื้อนะครับ เห็นไหมเรามีหลายสีนะครับ พบกับพี่บุรวียมจินดานะครับ สวัสดีครับพี่บุรวีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมด้วยครับ
ครับ วันนี้จะมาในประเด็นที่ว่า โอ้โห แค่ชื่อตอนเนี่ย คุณผู้ชมคงจะตื่นเต้นคงอยากจะฟังกันมากเลยนะครับ ดีลลับบ้านบ้านป่า รัฐบาลป้อมหนึ่ง รัฐบาลป้อมหนึ่ง โอ้โห เรื่องมันเป็นยังไงครับพี่
คืออย่างนี้ ใครฟังดูแล้วเนี่ยเฮ้ยบุญรวีมันเหลือเชื่อหรือเปล่า
อืมอืม
มันน่าเชื่อถือหรือเปล่ามันจริงหรือเปล่า มันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่ามันเป็นอย่างนี้หรือเปล่านั่นน่ะสิคนสงสัยจะเป็นไปได้หรือรัฐบาลป้อมหนึ่ง
นั่นน่ะสิ อืม ใช่
แต่ผมจะบอกพี่น้องประชาชนว่าโอกาสมันเป็นไปได้ ฟังผมก็แล้วกัน เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ ไม่ใช่เรื่องเล็กๆมันเป็นเรื่องความร่วมมือของกลุ่มอนุรักษ์นิยม
อืม
ที่ต้องการ มีผู้นำ กลุ่มอนุรักษ์นิยมเข้ามาปกป้อง สถาบันสำคัญของชาติ พี่น้องทั้งหลายครับ อนุรักษ์นิยมคือสถาบันสำคัญของชาติ สถาบันสำคัญของชาติสัญลักษณ์ของชาติ ที่จะนำพาเศรษฐกิจเรื่องการท่องเที่ยวก็ดีการส่งออกก็ดีผมเอาเรื่องเศรษฐกิจ เรื่องการท่องเที่ยวเรามีวัฒนธรรมไทยเรามี อนุรักษ์นิยมของไทย เรามีสถาบันชาติศาสนาและองค์พระมหากษัตริย์ที่สวยงาม แล้วถ้าวันหนึ่ง เกิดพรรคการเมืองที่ มีความคิดไปซ้ายจัด แบบเดียวกันกับ โงดินเดียมที่ เวียดนาม เขาก็เป็นพรรคแบบสมัยใหม่อย่างที่เรามีแบบอนาคตใหม่แบบก้าวไกลแบบประชาชนนั่นนะ พอถึงวันหนึ่ง เขาเปิดให้ประชาชนทำประชามติว่าจะเอาสถาบันกษัตริย์ไหม ปรากฏประชาชนไม่เอาครับส่วนใหญ่
ใช่
เป็นกษัตริย์องค์สุดท้ายของเวียดนามก็คือจักรพรรดิเบาได พระองค์ถอดข้องเครื่องทรงออก แล้วก็โยนทิ้งก็ใส่เสื้อเชิ้ตกลับบ้าน เวลานี้ ในเนปาล ก็คือคือกัน สถาบันกษัตริย์ลี้ภัยออกไป ประชาชน ทั่วทุกหัวระแหงออกมาชุมนุมกันชุมนุมกันเรียกร้องระบบกษัตริย์กลับคืนมา เรียกร้องระบบกษัตริย์กลับกลับคืนมาหลังจากนักการเมืองพึ่งไม่ได้ ประชาชนจึงเรียกหาองค์ราชัน เอาผมเข้าเรื่องเลย พูดเป็นปริศนาให้ท่านฟังไว้ ดีลลับบ้านป่า รัฐบาลป้อมหนึ่ง ซึ่งลุงเนี่ยเขาปรวนาตัวที่จะเป็นอนุรักษ์นิยมสมัยใหม่ของเขาผมไม่มีความจำเป็นต้องมาเชียร์ลุงป้อม แต่เหตุการณ์มันพาไปไงคุณนุ
อืม
เหตุการณ์มันพาไปยังไง
เล่าเลย ๆ
การบ้านการเมืองในวันนี้นะคุณนุ ผมเชื่อแน่ว่าสสทั้งหมดซึ่งเป็นพรรครัฐบาลสามร้อยสิบสองคนเนี่ยนอนไม่หลับ ถามว่านอนไม่หลับเรื่องอะไร อ้าวคดีความกำลังจะตามมาไง
อ
เรื่องขอืงจริยธรรมกำลังจะตามมายังไงล่ะ
ม อืม
มันกำลังจะตามมาหลอกหลอนสสทั้งหมด ซึ่งเป็นฝ่ายรัฐบาลที่ไปยื่นยติรวมทั้งประธานสภาด้วยเพราะมีความผิดตามรัฐธรรมนูญปีหกสิบ ที่บอกชัดเจนว่าบัญญัติชัดเจนว่ารัฐมนตรีและพรรครัฐบาล ต้องไม่ทำสิ่งที่ผิดจรรยาบรรณอย่างร้ายแรง และเห็นชอบเกี่ยวกับคาสิโนนี่คือผิดจรรยาบรรณ นะมอมเมาประชาชน แล้วกำลังจะมีคนยื่นไปที่ศาลรัฐธรรมนูญเพื่อเอาผิดทางอาญา ความผิดทางอาญาคือคุกไง
โอ้
นะแล้วก็ถอดถอนรัฐบาลทั้งคณะสามสิบหกคน นะและรัฐธรรมนูญปีหกสิบยังได้วางยุทธศาสตร์ชาติไว้ ต้องเป็นเศรษฐกิจพอเพียงตามรอยเบื้องพระยุคลบาทของ รัชกาลที่เก้าเท่านั้น
รัชกาลที่เก้า
ใช่ไหม
ใช่
ฉะนั้นรัฐบาลชุดนี้ คุณกำลังทำผิดรัฐธรรมนูญอย่างชัดเจน สามารถถอดถอนได้ สามารถเอาผิดทางอาญาได้ ฉะนั้นคาสิโนที่คุณไม่ถอนออกมาแล้วคุณคาไว้อย่างนั้นน่ะ ไม่มีทาง ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีทางเป็นไปได้ ถ้ารัฐบาลและคณะรัฐบาลยังดันทุรังทำคาสิโน ทั้งนายกทั้งรัฐมนตรีนะทั้งสส ตายยกคอกตายยกเล้าตายยกรัง ผมบอกได้เท่านี้ก็แล้วกัน ฉะนั้นการเมืองในระบอบประชาธิปไตย อย่างในต่างประเทศเนี่ยเขามีรัฐบาล คุณนุคงเคยได้ยิน รัฐบาลเงาครม.เงาใช่ไหม เมื่อเขามีรัฐบาล อีกฝ่ายเขาก็ตั้งครม.เงา ทีนี้ในบ้านเราเนี่ยก็มีบางครั้งเคยตั้งครม.เงา นะ เคยตั้งครม.เงา
มาตรวจสอบการทำงาน
นะ ตอนนี้ อ่าเพื่อประกบรัฐบาลแต่ละกระทรวงแต่ละกระทรวงแต่ละกระทรวง ของไทยเรา ก็จัดฝ่ายค้านเนี่ยคอยดูแลแต่ละกระทรวงแต่ละกระทรวงแต่ไม่เปิดเผยเรื่องครม.เงา แต่วันนี้ครม.เงามันเริ่มแล้วนี่ มันเริ่มแล้วเพราะฝั่งรัฐบาลสสหลายคน อยากจะย้ายฝั่งออกมาอยู่อนุรักษ์นิยม อยากจะย้ายฝั่งไม่อยากยุ่งกับคาสิโนเพราะมันเสี่ยงแต่คุกยังไงเล่า มันเสี่ยงต่อคุก เขาก็เลยไม่อยากจะยุ่ง ฉะนั้นหลังจากคุณชัยชนก ออกมาพูดกลางสภา ผึ้งแตกรังเลยครับ ผึ้งแตกรัง แล้วเสร็จวันนี้ถ้าใครดูสื่อสารมวลชนด้านหนังสือพิมพ์พาดหัวตัวใหญ่เลย นะเสียหนู กราบขออภัยอิง อนุทินโชว์ระบบเอ่อโชว์สยบห้าวลูกเนวิน ปมประกาศไม่เอาคาสิโน <laughs> เอาละงานนี้ คุณยังหนุนคาสิโนใช่ไม่เป็นไร เอาเอาเลยทำอะไรได้ทำเลย แต่คุกรออยู่ข้างหน้าก็แล้วกัน เสียหนูโชว์บทหวานเจี๊ยบหวานจ่อยเติมน้ำมันไปเติมน้ำตาลไปสิบสองช้อนมั้งอ่าใส่ช็อกมิ้นเอาใจนั่นน่ะ <laughs> แต่ลูกเนวินคุณชัยชนก นะ ประกาศลั่นไม่เอาคาสิโนชัยชนกเขาประกาศ เตรียมการยี้คาสิโนมาแล้วแล้วก็จะทำต่อ นะเตรียมใจบทขยี้เตรียมจะยี้ต่อ เพราะมีคนเขียนบทให้ นะ
อืม
เขาไม่ใช่คนธรรมดาคือครูใหญ่ เขียนบทให้เล่นอยู่เบื้องหลังตลอด จำได้ไหม ตอนที่นายกแพทองธาร เดินทางไปประชุม ที่บุรีรัมย์ แล้วก็เข้าไปนั่งคุยกับ ครูใหญ่ ครูใหญ่ก็บ่นลอยๆด่าลอยๆเรื่องคาสิโน เร่งอะไรกันนักหนา นี่พูดต่อหน้านายกผมก็ตังหงิดตังหงิดบอก อีคงไม่เอาอยู่แล้ว ก็ลูกชายรู้กันผมเรียงเรื่องนี้มาให้ท่านฟัง เพราะยังไงเสียเนี่ย คุณกล้าไหมที่จะปลดภูมิใจไทยออก ถ้าคุณไม่ปลด เขาก็จะออกมาเอง
หือ เดี๋ยวก่อนนะ เรื่องนี้ต้อง ต้อง ต้องขีดเส้นใต้หนา ๆ เลย ถ้าทักษิณเพื่อไทยไม่ปลดภูมิใจไทยออก ภูมิใจไทยจะเดินออกมาเอง โอ้โฮ เป็นไปได้เหรอนี่ยังไงคะ?
เขาออกมาเอง เพราะมันมองหน้ากันไม่ติดแล้ว หลายเรื่องที่เขาถูกรังแก ไม่ว่าจะเป็นสวสีน้ำเงินจะเอาพรรคพวกเขาเข้าคุก นี่ก็เรื่องใหญ่
อืม อืม
เป็นเรื่องใหญ่และอีกหลายเรื่อง เสียหนูก็โดน แต่เสียหนูเนี่ยอนุทินเนี่ยคือตลกหน้าม่าน ทำเป็นไม่รู้สึกรู้สาแต่จริงๆลึกๆในหัวใจเนี่ย ลึกๆในหัวใจเนี่ยเฮ้ย ไปได้พ้นๆก็ดีไอ้พรรคนี้อาจจะเป็นไปได้
อืม
สนามกอล์ฟน้องสาวคุณก็ไปจะไปดำเนินคดีกับเขาจนน้องน้องสาวนั่งร้องไห้ มันเกี่ยวอะไรกับหนูล่ะคะหนูไม่ใช่นักการเมืองมาแพร่แพร่มายุ่งอะไรล่ะคะ ถามว่าคนเป็นพี่จะเสียใจไหม
อ๋อ ที่ดินที่เขาใหญ่อืม
คราวนี้เป็นอีกคราวหนึ่งนะคุณนุก นะเป็นอีกคราวหนึ่ง ซึ่งเขาก็รู้กันอยู่นิสัยของคนคนนี้ ไม่ได้มาแก้ไขคือมาแก้แค้น ถ้าเราย้อนไปดูคลิปหรือวิดีโอเก่าของคุณเนวิน ตอนที่กำลังจะตั้งพรรค ภูมิใจไทยเมื่อตอน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด บอกว่าอย่า อย่าหยิบมาบอกว่าผมหักหลังผมกำลังถูกไล่ล่า ผมเป็นมนุษย์ไม่ใช่ทาส เป็นแค่หมาล่าเนื้อ วันไหนไม่ทำตามใจ เป็นได้แค่คนเนรคุณหักหลัง กรณีพวกผมถ้าเห็นต่างก็ถูกไล่ล่า นี่คือคำพูดของคุณเนวิน พูดไปด้วยน้ำตาคลอเบ้าแล้วออกมาตั้งพรรค นะก่อนที่จะมีคำว่ามันจบแล้วครับนายมันอยู่ในหัวใจ มันอยู่ในหัวใจทั้งนั้น ฉะนั้นข่าวลือที่เขาลือกันก่อนที่จะอภิปรายไม่ไว้วางใจว่า ได้มีการพบกันระหว่างคุณเนวิน ระหว่างลุงป้อม หรือระหว่างคุณ พีรพันธ์ มันเป็นเรื่องจริง มันเป็นเรื่องจริงและใกล้จะเป็นความจริงที่จะเปลี่ยนรัฐบาล ถามว่าคุณจะดันทุลังไปได้ยังไง เมื่อคาสิโนไม่ประสบผลสำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถึงคุณจะซื้อเสียงละร้อย มันก็ไม่มีทางหรอก ที่จะนำพาประเทศไปสู่หายนะไปสู่เหว หลายประเทศเนี่ยเขากำลังจะเลิกคาสิโนอย่างล่าสุดสวีเดนเห็นไหม ในสภาสสประชุมกัน จะยกเลิกกฎหมาย พระราชบัญญัติ คาสิโน กำลังจะยกเลิกเขาเปิดมากี่สิบปีแล้วเขายังไม่เอา นะแต่เมืองไทยเนี่ยคร่ำครึถึงจะเอา
อืม
ฉะนั้น โอกาสที่ลุงป้อม จะขึ้นมาเป็นผู้นำ และเป็นหัวหมู่ทะลวงฟัน มาเป็น ผู้นำของฝ่ายอนุรักษ์นิยมในทางการเมือง มันมีโอกาสสูงครับ เพราะพรรครัฐบาลทั้งหมด คุณกำลังจะเจอคดี นี่คือประการแรก ตามรัฐธรรมนูญ คุณกำลังจะเจออนาคตที่จะต้อง ถูก ตัดสิทธิ์ทางการเมืองตลอดชีวิต เพราะจรรยาบรรณจริยธรรมที่ร้ายแรง นะเพราะมันเกี่ยวกับการพนันซึ่งมันผิดกฎหมายมันผิดศีลธรรมตามหลักคำสั่งสอนของศาสนาทุกศาสนา และที่สำคัญเป็นการมอมเมาประชาชน หลักฐานหรือว่าเหตุผลทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย มันพอจะอนุมานได้ว่า ฟ้ากำลังเปลี่ยนสี รัฐบาล กำลังเปลี่ยนขั้ว
ที่พี่บุรวีบอกว่า ลุงป้อมจะเป็นครม.ป้อมหนึ่งเนี่ย มันมีโอกาสที่จะเป็นไปได้นะครับ ที่สำคัญคือตัวเลข ในสภาตัวเลขรัฐบาลมันจะเพียงพอหรือครับพี่
เอาอย่างนี้ เอากันชัดๆในสภามีสามเอ่อในสภาเนี่ย มันมีสี่ร้อยเก้าสิบสามเสียง ไม่ใช่ห้าร้อยไม่ถึงห้าร้อย รัฐบาลมีสามร้อยสิบสี่ มีสามร้อยสิบสี่ แล้วถ้าพรรค ภูมิใจไทยออกไปสักหกสิบเก้า ออกไปหกสิบเก้าเหลือสองร้อยสี่สิบห้า เหลือสองร้อยสี่สิบห้า แล้วไอ้หกสิบเก้าเนี่ยไปเติมให้ฝ่ายค้าน ที่จะเป็นรัฐบาลแข่งกันฝ่ายค้านมีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด มีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเอาหกสิบเก้าของภูมิใจไทยไปรวม ได้สองร้อยสี่สิบเจ็ด รัฐบาลลุงป้อมจะมีเสียงสองร้อยสี่สิบเจ็ด พรรคเพื่อไทยและพรรคพวกแกเนี่ย นะจะมีเสียงแค่สองร้อยสี่สิบห้า แต่ถ้า แต่ถ้า รวมไทยสร้างชาติออกไปอีกไปเติมอีก นะแล้วก็ประชาธิปัตย์ลงไปเติมอีก นะแล้วก็พรรค ชาติไทยพัฒนาออกไปเติมอีก ทีนี้ล้นเลย ล้นตุ่มล้นไหล้นล้นกะละมังเลยครับ
นั่นหมายความว่าครม.ป้อมหนึ่งเนี่ยจะประกอบไปด้วยพรรคสีส้ม พรรคประชาชนรวมอยู่ใน
ใช่
ลุงป้อม
ใช่ใช่ คือคือพรรคสีส้มเนี่ย เขาเข้าใจแล้วเขาไม่ทำไอ้หนึ่งหนึ่งสองก็รู้แล้วรัฐศาลรัฐธรรมนูญห้าม แล้วเขาไม่ไม่ ไม่เข้ามาเพื่อต่อรองกระทรวง ว่าเอ้ยผมเสียงข้างมากผมต้องเอากระทรวงนี้ผมต้องกระทรวงนั้น คือเขาขอกระทรวงศึกษาก็ได้วัฒนธรรมก็ได้อะไรก็ได้ นะเขาสามารถจะทำงานการเมืองได้เขาเป็นพรรคไม่จู้จี้ นะเพราะว่าบทเรียนมันมีอยู่แล้วเขาต้องการจะเข้ามาทำงาน นะแล้ว หัวหน้าพรรคคุณเท้งณัฐพงศ์ เขาก็พูดไว้แล้ว เขาสามารถจะร่วมกับพรรคลุงป้อมได้พลังประชารัฐ แต่พรรคที่เขาไม่ร่วมด้วยคือเพื่อไทยเท่านั้น คุณนุกก็เคยได้ยิน นี่คือความจริงในในในสนามการเมืองนะ ฉะนั้นโอกาสจะเป็นไปได้เนี่ย มันมีสูง มันมีสูงเพราะสสทั้งหลายเนี่ย ก็กลัวกฎหมาย กลัวกลัวรัฐธรรมนูญฉบับปีหกสิบนะ นี่คือเหตุผลที่ผมเอามาเล่าให้ฟัง
สิ่งที่พี่บุญ สิ่งที่พี่บุญรวีพูดเนี่ยเอาง่ายๆคือตอนนี้เนี่ยช็อกตาตั้งกันทั้งประเทศ คือกลายเป็นว่าลุงป้อม บวกกับพรรคส้มแล้วก็พรรคอื่นๆมาเป็นรัฐบาลครม.ป้อมหนึ่งพูดง่ายๆก็คือทุกพรรคมารวมกับลุงป้อมหมดอะยกเว้นพรรคเพื่อไทยกับพรรคประชาชาติที่น่าจะมีอยู่ร่วมกันนอกนั้นมาอยู่ที่ลุงป้อมหมด โอกาสความเป็นได้นี่มัน
มันจะมาหมด
นี่มันคือแบบ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะถ้าเกิดสมมติว่าพรรคส้มยอมรวมกับลุงป้อม
มันอยู่ที่พรรคภูมิใจไทย เพราะพรรคส้มน่ะเขาไม่มีปัญหาหรอกเขาเข้ากับภูมิใจไทยได้เขาพูดทุกครั้ง นะเขาต้องหาการหาพันธมิตรและพันธมิตรที่ดีที่สุดคือภูมิใจไทย นะเพราะภูมิใจไทยเป็นพรรคลูกผู้ชายไม่มีเล่นไม่มีเล่ห์เหลี่ยมอะไรกับใครลุงป้อมก็ไม่มีเล่ห์เหลี่ยมอะไรกับใครแล้วมันจะราบรื่นไปจนถึงปีเจ็ดสิบอีกสองปีข้างหน้า ฉะนั้นผมถึงบอกเป็นไปได้นะ ถึงวันนี้อาจจะเป็นสิ่งสมมุติ อาจจะเป็นสิ่งสมมุติ แต่เป็นสิ่งสมมุติที่ขึ้นอยู่บนความจริง อยู่บนหลักฐานที่เป็นความจริงของรัฐธรรมนูญปีสองพันห้าร้อยหกสิบ นะที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้ เพราะพวกคุณกำลังทำผิดกันทั้งนั้น ผิดรัฐธรรมนูญปีหกสิบ ผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรง อย่างที่ผมบอกมอมเมาประชาชนด้วยคาสิโน เป็นความผิดตามกฎหมายอาญาถึงขนาดต้อง สามารถถอดถอนรัฐบาลได้ทั้งคณะด้วยหลายคนบอกบุรวีไหวเหรอลุงจะเดินไม่ไหวแกแค่เจ็บขาถามว่าลุงเคยนอนให้น้ำเกลือไหมเคยผ่าตัดไหมไม่มีลุงจะแข็งแรงแต่เจ็บขาแกเดินเจ็บขาอย่างเดียวแต่สมองอะไปได้พอไปได้เอางี้ดีกว่าเก่งไม่เก่งไม่รู้แต่ก็ใช้คนเป็นไง ถ้าไม่เอาสมุกไม่เอาพรรคพวกเข้ามามากเกินไปเหมือนกับรัฐบาลปัจจุบันนี้ เอาพรรคพวกเข้ามามากเกินไปเอาญาติพี่น้องเอาพรรคพวกเอาบ้านใหญ่เข้ามา เขาทำอะไรไม่เป็นเลยเวลานี้ เหมือนกับเป็นรัฐบาลล้มเหลวอะเป็นรัฐล้มเหลว เวลานี้มันล้มเหลวจริงๆนะประชาชนหมดหมดที่หวังรอคาสิโนนะจะได้เงินหนึ่งงุ่นจะได้เงินอย่างนี้จะได้เงินอย่างงู้นแต่มึงรู้มึงทำได้หรือเปล่า นะทำได้หรือเปล่า ฉะนั้นอันเนี้ยมันเป็นที่มาของการตัดสินใจที่คุณทักษิณจะตัดสินใจอะไรบางอย่าง ตัดสินใจยังไงผมยังไม่บอกเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะเล่าให้ฟัง
งั้นตอนนี้ผมมีคำถามจะถามพี่บุรวีว่าเป็นไปได้หรือครับที่คุณอนุทินจะยอมให้ลุงป้อมเป็นนายกทั้งที่พรรคภูมิใจไทยนี้มีสสจำนวนมากกว่า เขาจะยอมไหมครับคุณอนุทิน
คืออย่างนี้ มันคิวคุณอนุทิน นะถ้าคุณอนุทินไม่ยอม ลุงป้อมก็ถอยได้มาเป็นรองนายกฝ่ายความมั่นคง แต่ จากการหารือในทางลับ บอกไม่เป็นไรลุงมียี่สิบเสียง ก็ไม่ใช่ปัญหา ในสมัยก่อนพลเอกสมัยก่อนหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์สิบแปดเสียง เป็นนายกรัฐมนตรี เพราะพรรคร่วมรัฐบาลเขาโอเคหมดอ่ะ เขาโอเคให้พี่ใหญ่หมดเอาโอเคให้หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์คราวนี้ ก็มันอยู่ที่เขาคุยกับคุณเนวินว่าไง คุณเนวินเขาโอเคหมดก็จบลุงป้อมไม่ได้มีประวัติอะไรเสียหายนะแล้วก็ไม่อยากจะแบกอะไรต่างๆมาเหมือนคุณอนุทินซึ่งแบกอะไรไว้เยอะแยะไปหมดก็มันก็มีสองคนเท่านั้นแหละคุณอนุทินจะเป็นก็เป็นไป แต่คุณอนุทิน bye bye บอกผมไม่รับตำแหน่ง ก็มาถึงพรรค พลังประชารัฐอ่ะ นะมาถึงคิวพรรคพลังประชารัฐถ้าคุณ อนุทิน say no คือเขาก็ say no ได้อยู่แล้ว นะถึงเป็นคิวเขาเขาก็บอกผมไม่รับตำแหน่งนะครับ นะก็มาถึงคิวลุงป้อมไง ลุงป้อมเป็นก็คงคงคงชั่วคราวก็คงไม่นานหรอกมันเหลือเวลาแค่สองปีเท่านั้นเอง นี่คือเรื่องราวที่ผมเอามาบอกว่ามันเป็นดีลลับจริงๆ ที่เขาคุยกันมาก่อนที่จะอภิปรายไม่ไว้วางใจ แล้วเขาดูกฎหมายหมดแล้วเขามีที่ปรึกษากฎหมายของศาลรัฐธรรมนูญที่เคยเป็นอดีตอะไรต่างๆเขาบอก ปล่อยเขาไปทำเถอะ ตายอย่างเกียรติ นะตายแน่ๆ ถ้าเสนอกฎหมายนี้เข้าสภา นี่คือดีลลับบ้านป่า ซึ่งจะกลายไปเป็นรัฐบาลป้อมหนึ่งในไม่ช้านี้ รากเลือดก็แล้วกันสทรรากเลือดก็แล้วกันงานนี้
อื้อฮือ ฟังพี่บุรวีพูดต้องบอกว่า ตกใจ ขณะเดียวกันก็คนที่เป็นฝ่ายที่ไม่ชอบคุณทักษิณก็จะดีใจลึกๆว่าถึงเวลาที่คุณอุ๊งอิ๊งจะต้องตกเก้าอี้ซะแล้ว แล้วก็แต่ละพรรคก็รวมกันแล้วก็มาตั้งรัฐบาลแทน โดยที่ชูลุงป้อมมาเป็นนายกรัฐมนตรี แต่คำถามที่ต้องถามพี่ต่อไปคือลุงป้อมจะเป็นนายกได้ นั่นก็หมายถึงว่าอุ๊งอิ๊งจะต้องลาออก ถ้าอุ๊งอิ๊งไม่ออก
เออ
ก็เปลี่ยนรัฐบาลไม่ได้ พี่บุรวีมองเรื่องนี้ยังไงครับ
คืออย่างนี้ใช่ ใช่ หนึ่งมีสองทางคือหนึ่ง นายกแพทองธารลาออก สองยุบสภา สองอย่างเท่านั้น แล้วที่มันจะเกิดขึ้นก็คือ พรรคภูมิใจไทยถอนตัวออกมา แล้วเปิดประชุมสภาเสียงคุณไม่พอ กฎหมายอะไรเข้าไปคว่ำ กฎหมายการเงินเข้าไปคว่ำ ทางเลือกมันน้อยเต็มทีแล้ว มันมีทางหนึ่งทางใดไม่ต้องกลัวหรอก มันคุณไม่ออกก็ไม่ออกไม่เป็นไรเขาถอนตัวออกมาสักพักหนึ่งก็จบแล้ว นะ แต่ แผนนี้มันไม่ใช่อย่างนั้นมันปีแผนอีกแผนหนึ่ง มีอีกแผนหนึ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะเล่าให้ฟัง
โอเค
วันนี้ยังเล่าไม่ได้
โอเค
นะ
โอเค วันนี้เวลาหมดแล้วนะครับ ขอขอบคุณพี่บุรวียมจินดานะครับ ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับ สิ่งที่พี่บุรวีสืบมาก็คือดีลลับที่จะเกิดครม.ป้อมหนึ่งนะครับ มันจะเป็นไปได้ขนาดไหน ที่สำคัญเป็นการผลักพรรคเพื่อไทยไปเป็นฝ่ายค้าน ลุงป้อมรวมกับพรรคส้มนะครับ พรรคส้มเคยบอกว่าไม่เอาไม่เอาลุง แต่ปรากฏว่าวันนี้จะเกิดลุงจะไปรวมกับพรรคส้มนะครับ แฟนๆของพรรคส้มจะยอมหรือเปล่า ถ้าพรรคส้มรวมกับลุงป้อมมาเป็นรัฐบาล ครม.ป้อมหนึ่ง โดยพรรคพรรคเพื่อไทยและที่นอนแน่นอนก็คือพรรคประชาชาติก็คงจะร่วมไปเป็นฝ่ายค้านกับพรรคเพื่อไทย เรื่องนี้ต้องฟังหูไว้หูนะครับว่าจะเป็นไปได้ขนาดไหน เพราะว่าเรื่องนี้พี่บุรวีได้สืบมาเป็นดีลลับครม.ป้อมหนึ่งนะครับ ไปก่อนนะครับกับรายการถามได้จัญนะครับ อย่าลืมกด Subscribe ช่องใหม่ของเรานะครับ รวมหัวดราม่า เราจะมีรายการใหม่ๆที่ช่องรวมหัวดราม่าประมาณเดือนพฤษภาคมนะครับ วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ้านมือสองใกล้สถานีรถไฟฟ้ารามอินทราใครที่สนใจราคาถูกฟังทางนี้เลยนะครับบ้านหลังนี้เนี่ยตกแต่งแบบเหมือนอยู่คอนโดห้องนอนชั้นสองเนี่ยใหญ่กว้างขวางทะลุไปยังห้องแต่งตัวแล้วก็มีห้องน้ำในตัวส่วนชั้นล่างนี้ต้องบอกว่าเป็นห้องรับแขกมีห้องครัวไว้ปรุงอาหารจอดรถในบ้านได้หนึ่งคันนะครับบ้านหลังใหญ่สิบเจ็ดตารางวามีพื้นที่ใช้สอยกว่าหนึ่งร้อยตารางเมตรนะครับราคาสองล้านแปดถ้าเฉลี่ยแล้วก็คือตารางเมตรละ สองหมื่นแปดพัน เท่านั้นเองราคานี้ถ้าไปซื้อคอนโดติดกับรถไฟฟ้าบอกเลยว่าหาไม่ได้เพราะว่าคอนโดใกล้รถไฟฟ้านี้ราคาตารางเมตรละแสนอัพขึ้นไปแต่บ้านหลังนี้เนี่ยราคาตารางเมตรละแค่ สองหมื่นแปดพัน เท่านั้นเองอยู่ใกล้กับสถานีรถไฟฟ้ารามอินทราและที่สำคัญอยู่บ้านดีกว่าอยู่คอนโดคือยิ่งอยู่บ้านราคาบ้านก็ยิ่งดีดขึ้นดีดขึ้นดีดขึ้นอยู่แล้วรวยอยู่แล้วเฮงบ้านหลังนี้นะครับเจ้าของบ้านเดิมเนี่ยเขาเคยอยู่เขารักบ้านหลังนี้มากแต่พออยู่แล้วพูดตรงๆกิจการการค้าเนี่ยเจริญรุ่งเรืองมีเงินไปซื้อบ้านหลังใหญ่กว่าก็เลยตัดสินใจที่จะขายบ้านหลังนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยู่บ้านหลังนี้รับรองว่าคุณอยู่แล้วรวยของจริงสนใจนะครับโทรศัพท์มาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม สาม ห้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะครับสนใจไปดูบ้านหลังนี้ราคา สองล้านแปด ติดกับสถานีรถไฟฟ้ารามอินทราเรียกได้ว่าซื้อปุ๊บจ่ายเงินปุ๊บเดินเข้าไปอยู่ได้เลยคุณจะรู้สึกว่าคุณอยู่ที่คอนโดมิเนียมใกล้สถานีรถไฟฟ้าอย่างไหนอย่างนั้นเลยจริงๆ